สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับต้องบอกได้ว่าดวงชะตาของคุณนั้นเป็นดวงชะตาแห่งดาวการพูดการคุยครับดวงคุณเหมาะแก่การเจรจาติดต่อครับคำพูดคำจาคุณนั้นสามารถหาเงินหาทองได้ที่สำคัญครับคนพุธจะเป็นคนที่พูดเก่งกว่าทุกวันในรอบ7วันนี้เลยนะครับอีกมุมหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือคนพุธจะเป็นดวงศิลานีฮะคือเก่งเรื่องคนอื่นแต่เรื่องตัวเองนี่แก้ไขไม่ค่อยได้นะครับที่สำคัญครับคนวันพุธนะครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดครอบครัวมากๆไม่ได้เป็นคนที่รักคุณพ่อคุณแม่มากนะครับแต่ชอบดื้อกับคุณแม่ครับแล้วมักจะอยู่ใกล้กันจะมีปัญหากันตลอดเวลานะครับดวงชะตาของคนวันพุธนั้นนะครับทำอะไรจะได้ดีจะต้องพึ่งตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถในหลายอย่างครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าทำอะไรทำได้หลายอย่างนะครับเป็นคนหัวไวครับแต่ต้องจริงจังอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะดีไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนคนวันพุธครับจะเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่บางทีจุกจิกขี้บ่นนะครับอันนี้ตรงนี้ต้องปรับปรุงซึ่งผมเชื่อว่าคุณต้องเป็นอย่างแน่นอนนะครับ ปี52นะครับคนวันพุธนะครับที่จะดีที่สุดเลยนะครับต้องบอกได้ว่าควรจะใส่หยกนะครับที่นิ้วชี้ด้านขวามือจะทำให้คุณเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ได้อยู่เพราะเนื่องจากคุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะครับมีเท่าไหร่ก็รั่วไปหมดมีเท่าไหร่ก็หายไปหมดนะครับนี่คือลักษณะนิสัยของคุณที่เกิดในวันพุธครับ บอกอีกจุดหนึ่งในเดือนที่ไม่ดีที่ต้องระวังนะครับ1คือเดือนกุมภาพันธ์2นะครับคือเดือนมิถุนายน3คือเดือนกันยายนครับ3เดือนนี้นะครับต้องระวังหนึ่งเลยนะครับเรื่องการงานครับคุณจะรู้สึกได้ว่าการงานมีปัญหาครับการงานถูกคนอื่นคอยจับผิดคอยจ้องนะครับทำให้มีปัญหาการงานตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นทำให้คุณเบื่อครับอยากจะโยกย้ายการงานนะครับแต่สามารถจะย้ายได้ถ้าหลังจากพฤษภานี้ไปเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นให้คุณแก่ดวงชะตาของคุณแล้วครับ เดือนมิถุนายนครับให้ระวังเพื่อนจะทำให้คุณเสียหายจะมีเกณฑ์การที่เพื่อนจะนินทาว่าร้ายคุณนะครับคนที่ใกล้ชิดกันนี่แหละจะหักหลังคุณนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับการเดินทางในระยะใกล้นั้นอาจจะไม่ส่งผลดีจากดวงชะตาของคุณเท่าไหร่นะครับ เดือนสุดท้ายเลยนะครับต้องบอกได้ว่าคือเดือนกันยายนครับให้ระวังเรื่องมือที่3เรื่องความรักรักสามเศร้านะครับจะมีเกณฑ์การมีปัญหาครับเพราะคู่ครองของคุณนั้นนะครับที่ผ่านมาจะต้องได้คู่ที่เคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนเคยเป็นคนที่เคยมีแฟนมาก่อนอยู่กินฉันสามีภรรยามาก่อนหน้าที่จะคบกับคุณแล้วและที่สำคัญก่อนที่จะคบกันนะครับจะต้องเป็นคนที่มีรักสามเศร้ามาด้วยกันทั้งคู่นะครับคือหนึ่งคุณคบกันอาจ จะมีอีกคนนึงมีแฟนอยู่แล้วนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถ้าเป็นลักษณะตามนี้รวมถึงครับสังเกตง่ายจะมีขี้แมงวันอยู่ในที่ลับหรือที่ก้นครับนั่นคือลักษณะคู่ครองของคุณถ้าตรงตามนั้นคอนเฟิร์มว่าเป็นคู่กันแน่นอนครับคอนเฟิร์ม